ได้เยอะมากนะเดี๋ยวคราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ จะได้เหมือนออบิโดนะครับ นี่ป้าบ
หยุดเดี๋ยวนี้เลย อยากเติม Robux ใช่ไหมต้องเว็บนี้บัดดี้ฟาร์มเว็บฟาร์มเกม Roblox และเติมเงิน Robux คุณภาพ ใจใหญ่แบบป้าป้าบและมีบริการฟาร์มแบบมากมาย มี Blox Fruits ชินโดกูดบิลออฟโบสมีบริการกดผลปีศาจแถมยังเติม Robux ได้ราคาถูกสำหรับใครจะบอกว่ามันจะ shanakung เอาไปเลยลด ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับการจ้างฟาร์ม ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
โยสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Ben ten <coughs> วันนี้จะมารีวิว Gamepass Color Omnitrix นะครับ และนี่วันนี้ผมมีบริการมาด้วยนะครับนะ แบบเอาไว้กันกันพวก FC นะครับ ที่แบบชอบวิ่งเข้ามาต่อยนะ นี่มีบริการนะ gamepass นี้นะครับ ราคามันจะอยู่ที่ ร้อยห้าสิบ Robux นะครับ สิ่งที่มันทำได้ก็ตามชื่อเลยครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนสี Omnitrix ได้นะครับ โดยการใช้คำสั่ง สอง อย่างด้วยกันนะครับ มาดูอย่างแรกก่อน อย่างแรกคำสั่งนี่ Omnitrix Omnitrix Color นะครับ วิธีใช้ก็แค่พิมพ์คำสั่ง Omnitrix Color ตามด้วยสีนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมด สิบสี่ สีนะครับ สิบสี่ สี คือแบบได้หมดเลยอะ <laughs> ได้เยอะมากนะ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ จะได้เหมือน Albedo นะครับ นี่ป้าบ เห็นไหมครับ พอเราเขียน Omnitrix Color Red ไปนะครับ นี่มันจะกลายเป็นสีแดงเลยเห็นไหม เหมือนกับ Omnitrix ของ Albedo เลยเห็นไหม นี่คือคำสั่งแรกนะครับ จะเปลี่ยนแค่ตรงตรงเนี้ย ตรงเขาเรียกไง ตรงหน้าปัดนาฬิกานะครับ จะเปลี่ยนแค่ตรงหน้าปัดนาฬิกา ส่วนข้างๆจะเป็นอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ข้างๆจะเป็นคำสั่งนี้นะครับ ซึ่งจะสามารถเปลี่ยนข้อมือได้ ก็คือตรงเขียวๆอะนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนให้ดู เอาเป็นสีอะไรดี เอ่อ ฟ้าแล้วกัน อ่ะ น่ะนะครับ เปลี่ยนเป็นนี่เลย สีฟ้าเลยเห็นไหม หรือจะเปลี่ยนเป็นสีแดง ให้แดงแดงแดงแจ๊ดเลยเนี่ย ออบิโดจริงๆอะ <laughs> ออบิโดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนสีนาฬิกาปุ๊บ แล้วเวลาเราแปลงร่างอะไรนะครับ เห็นไหม เห็นตรงหน้าปัดไหม เห็นไหมนะครับ มันจะเปลี่ยนด้วยนะ แล้วเวลาเราแปลงร่างเป็นตัวอะไรก็ตามนะครับ รวมถึงสีหน้าปัด แล้วก็สีตาของเอเลี่ยนก็จะเป็นสีนั้นด้วยนะ เราจะแปลงเป็นอะไรดี ฮิวมังกรซอ ฮิวมังกรซอ เห็นไหมโอ้โห ฮิวมังกรซอตาแดงเลยครับ แล้วก็หน้าปัดนี่เป็นสีแดงเลยนะ ตรงนี้ว่าเท่ เท่พอสมควรเลย โอเคนะครับ ก็ทำได้แค่นี้แหละครับนะ ราคา ร้อยห้าสิบ Robux ใครอยากซื้อก็ไปซื้อได้นะครับ เปลี่ยนเป็นอัลบิโดได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถบอกได้นะครับ นะ แล้วก็แน่นอนครับ ระวังบริการผมต่อยนะครับ อย่าเดินเข้ามาใกล้นะ ปลาร้า ไอ้เหี้ย